สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เหรียญนี้ครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ครับท่าน ยังไม่ได้มาให้พี่ๆเพื่อนน้องดูเลยครับท่าน นี่ครับ เป็นเหรียญที่19ของผมครับท่านที่ได้มานะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับเหรียญที่19นะครับเนี่ย ได้มาเมื่อวานนี้ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเหมือนกันนะครับท่านบรมรูปพงษ์ท่านก็ชัดเจนครับตัวหนังสือก็ ชัดเจนมากเลยครับท่านก็รอยขูดขีดมีแน่นอนครับแต่ไม่มีเป็นไรครับเพราะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มา รอยบุบรอยบี้เนี่ยมีครับตามขอบตามมุมดูสิครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพ.ศ.ไหน ถ้าเราจะสังเกตเหรียญนะครับคิดว่าจะเก็บหรือไม่เก็บ แล้วดูขอบมุมก่อนอันดับแรกครับนี่ครับว่าจะบุบบี้บี้เยอะไหมครับนี่ครับหรือว่าดูขอบเฟืองอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ ดูขอบเฟืองก่อนนะครับถ้าจะ เก็บสะสมเหรียญนะครับว่าสวยงามไหมมีรอยบุบรอยบี้เยอะไหมรอยขูดขีดเยอะไหมอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน แล้วก็บรมรูปพงท่านครับ ก็ต้องคมชัดเจ๋วแบบนี้ด้วยครับ มันถึงจะโอเคเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับท่าน แล้วก็ด้านหลังครับ ต้องดูที่วัดอรุณนี่ครับพระปรางวัดอรุณนี่ครับต้องเป็นคมชัดเจ๋วแบบนี้ครับโดยเฉพาะตรงกลางนี่ต้องมีรอยนูนขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเราต้องมาดูพศครับว่าเป็นปีพศที่ผลิตน้อยหรือไม่ ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าผลิตน้อยครับแต่ถ้าผลิตมากแล้วก็ ไว้เก็บที่หลังก็ได้ต้องเอาให้สวยที่สุดครับสำหรับปีพศที่ผลิตเยอะๆนะครับท่านเป็นร้อยกว่าล้านเหรียญขึ้นประมาณนั้นครับท่าน อย่างเช่น ปี 48 49 50 51 อะไรประมาณนี้นะครับท่านสำหรับ4พศนี้ผลิตร้อยกว่าล้านเหรียญทั้งนั้นเลยครับท่าน แต่ถ้าต่ำกว่านั้นลงมาครับ น้อยหมดครับท่านไม่ถึงน้อยนักน้อยหนาเขาที่ถึงร้อยกว่าล้านเหรียญครับท่านยกเว้นปีพศอะไรเอ่ยเท่าที่เห็นอยู่แวบๆครับ ปี2537ครับ150 ล้านเลยนะครับเยอะมากๆเลยนะครับนั่นน่ะ มาจากไหนก็ไม่รู้เยอะมากเลยครับ แล้วก็เจอบ่อยด้วยครับวันหนึ่งเจอ4 เหรียญก็มีครับเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ แม้แต่ ปีพศที่ผลิต150 ล้านนั้นผมยังหาไม่เจอเลยครับท่าน อาทิตย์หนึ่งเจอครั้งหนึ่งกลับไม่เจอเลยครับท่าน เราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ เราไปดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรประเทศไทยครับอักษรบิวพศ2536ครับท่าน2536นะครับปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน ไม่ได้ติดนะครับส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบิกครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญนะครับอยู่นี่ครับ ตรงนี้ครับ 2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่าน 2 มิลลิเมตรนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ปี 2536 นี้นะครับท่าน ดูข้อมูลไปหนึ่งครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน โอ้โห สุดยอดเลยครับ แค่ 10 ล้านเศษๆเองนะครับ ถ้ามี 11 ลำดับคือปีพ.ศ. นี้แหละครับ ปี 36 นี้แหละครับ จะอยู่ที่อันดับที่ 11 พอดีพอดีครับท่าน รองจากปี 40 นะครับ ปี 40 นี่อยู่ที่อันดับที่ 10 ครับท่าน อันดับ เหรียญ ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ โอ้ยลืมครับ ในระดับ UNC นะครับ เขาให้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 400 บาทครับท่าน ปี 2536 นี่นะครับ เขาก็ให้ UNC เขาอยู่ที่เหรียญละ 400 บาทครับท่าน ขยับขึ้นมาสูงทีเดียวครับท่าน จาก 350 ขยับขึ้นมาอีก 50 บาทเป็น 400 บาทไปแล้วครับท่าน ในระดับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ปั่นก็ใช้เหรอครับ ไม่เท่าไหร่ครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ 80 ถึง 120 บาทครับท่าน จาก 60 ถึง 80 ครับ ขยับขึ้นมาอีก 20 บาทเป็น 80 บาทถึง 120 บาทไปแล้วนะครับ